สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาในคอนเทนต์ หาผัวฝรั่งให้แน่เด้อ หารวยๆพร้อม <laughs> เป็นคำถามยอดฮิตนะคะสำหรับคนที่ได้เมียได้ผัวฝรั่ง เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้จะมาในคอนเทนต์หาผัวฝรั่งให้แน่เด้อ เอารวยๆพร้อม งั้นก่อนอื่นก่อนจะพูดเราก็สวัสดีก่อนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนที่ติดตามเมย์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เมย์อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็รักทุกคนค่ะ วันนี้จะมาในคอนเทนต์หาผัวฝรั่งให้แน่เด้อ เอารวยๆพร้อม <laughs> โอเค ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่คุณอยากจะได้ผัวฝรั่งนะคะ คุณต้องถามใจตัวเองก่อนว่าคุณชอบฝรั่งไหม ถ้าคุณไม่ชอบ ก็ไม่ต้องมาหาผัวฝรั่งนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็มีหัวใจนะคะ เขาก็อยากได้คนที่อยากใช้ชีวิตแล้วก็รักเขาไม่ใช่เอาเขามาเป็นสะพาน พอมาคบกับเขาแล้วก็ไปกลับไปมีแฟนคนไทยอะไรอย่างนี้มันไม่โอเคนะคะ เพราะว่าอย่างเมย์เรายกตัวอย่างของเราก่อนเนาะเราจะไม่พาดพิงถึงใครอย่างเมย์นะคะ เมย์เป็นคนชอบสายฝอ เพราะตัวเองครอบครัวยากจนแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือ เราก็เลยแบบ คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ชีวิตเราแบบได้มีความสะดวกสบายมากขึ้นได้ลูกครึ่ง แต่ที่แน่ๆเมย์อยากมีลูกครึ่งนะคะ คืออันนี้คือเรื่องจริงเพราะเมย์ตัวดำแล้วเมย์ก็จะชอบผู้ชายผิวขาว แต่ถ้าจะไปหาคนไทยที่เขาผิวขาวมาชอบเมย์มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เราก็ต้องดูจากตัวเราก่อน เหมือนเรา ขี้เหร่แล้วเราอยากได้ผัวรวยๆหล่อๆ อันนี้มันก็ไม่ใช่ค่ะคำตอบต้องดูจากตัวเองก่อนนะคะ อย่าหลงตัวเองค่ะ แล้วก็ข้อหนึ่งเลยเนาะถ้าเราอยากได้ฝรั่งนะคะ ถ้าเรารักฝรั่งรักในตัว อย่างเมย์จะชอบดูหนังฝรั่งนะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะชอบเวลาเขาใส่เสื้อโค้ทแล้วเดินผ่าหิมะอะไรประมาณนี้ค่ะเมย์มีความฝันอู้อยากเห็นหิมะ แต่พอเห็นแล้วเบื่อหิมะมากค่ะ โอเค ข้อหนึ่งนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดค่ะ อย่าคิดว่าฝรั่งรวยนะคะ เพราะว่าฝรั่งบางคนก็จนกว่าคนไทยอีก เพราะฉะนั้นเราอย่าคิดว่ามาหาผัวฝรั่งแล้วเราจะต้องรวย เราจะต้องมีรถขับ เราจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ญาติพี่น้องเราจะต้องสบาย เลิกความคิดนี้ไปได้เลยค่ะ เลิกค่ะ เพราะว่าคนไทยบางคนก็ยังจะคิดนะคะว่า มาได้ฝรั่งแล้วรวย บางคนก็ได้รวยจริงค่ะ อันนั้นก็บุญวาสนานะคะ ต้องเชื่อในบุญวาสนาของเราด้วยนะคะ เมย์จะเชื่อเรื่องความดีเรื่องบุญวาสนา แต่แม่เมย์จะสอนให้เมย์รู้จักยืนด้วยขาของตัวเองค่ะ ข้อหนึ่งก็คือก่อนจะเอ่ยปากถามใครว่าหาผัวฝรั่งให้แน่หนึ่งคิดเลยว่าคุณต้องช่วยตัวเองก่อน ถ้าเขาหามาให้จริงๆ คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมหนึ่งคุณต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษค่ะ คุณ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแรกที่ทุกคนสื่อสารกัน ไม่ว่าจะประเทศอะไรเราก็จะคุยกันภาษาอังกฤษนะคะ เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษคือใบปูทางค่ะ ถ้าเราได้ไปเจอฝรั่งประเทศอื่น เราย้ายไปอยู่เราค่อยเรียนภาษาเขาอีกแต่ภาษาอังกฤษเอาไว้ก่อนค่ะ คือหนึ่งต้องพูดภาษาอังกฤษ และยิ่งถ้าอ่านออกเขียนได้จะดีมากนะคะ อย่างเมเมก็เรียนแบบเรียนภาษาอังกฤษนะ พอรู้ว่าตัวเองจะมาสายฝอแล้วก็เริ่มอ่าน yes no okay ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ศึกษาว่ามารยาทของฝรั่งเขาชอบกินอาหารแบบ จานเดียวแล้วก็กินให้หมดนะคะ เขาจะไม่มาสั่งอาหารเต็มโต๊ะเหมือนคนไทยแล้วกินไม่หมดทิ้งทิ้งขว้างๆอันนี้ฝรั่งไม่ชอบหนึ่งคุณต้องมีมารยาทในการออกเดทกับฝรั่งด้วยนะคะหนึ่งภาษาสองเรียนรู้นิสัยและมารยาทของฝรั่งนะคะ แล้วอีกอย่างสิ่งหนึ่งเมย์ไม่ได้สอนนะ เรียนมารยาทของคนอังกฤษ คนอังกฤษหรือฝรั่งเวลาพูดอะไรเขาจะมีคำว่า please thank you ทุกครั้งที่หลุดออกไปนะคะบางทีเราพูดเราเรียนมาแบบตรงๆ เราก็จะพูดตรงๆ พอเมย์มาอยู่เมืองอังกฤษแล้วหูตายแล้วฉันพูดภาษาอังกฤษแบบไม่เพราะเลยอะ่ะ พูดแบบตรงๆแบบอย่างสมมติว่า <laughs> เมื่อก่อนยังไม่มาอังกฤษแฟนบอกว่า you จะเอาขนมไหมเราก็จะบอก yes คือ yes ก็ตอบไปแล้วนะคะ ก็แต่ที่จริงว่าภาษาคนอังกฤษเขาจะพูดว่า yes please yes thank you เหมือนกับมันต้องมี yes เหมือนค่ะ เหมือนค่ะ เหมือนคำว่า please นี่เมื่อก่อนเมย์คิดว่าเป็นการขอร้องคนอื่นให้ช่วยไม่ใช่นะคะคำว่า please เป็นคำสุภาพค่ะ เวลาเราพูดอะไรขอให้ใครช่วยเราก็ please ลงตามมันจะดูมารยาทนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะหนึ่งภาษา แล้วก็สองว่าเราจะต้องเรียนรู้ วัฒนธรรมของเขาแล้วสมัยนี้นะคะ สมัยเมย์น่ะมันไม่มีออนไลน์ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ สมัยนี้จะมีอินเทอร์เน็ตค่ะ ทุกมันทำให้โลกแคบลง เราสามารถคุยกับฝรั่งคนไหนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในเมืองที่ฝรั่งอยู่นะคะ คุณสามารถ คุย อย่าบอกว่าอุ้ยกลัวจังในออนไลน์กลัวอะไรคะ เราไม่ได้เอาตัวไปเจอกับเขาเรากลัวอะไร คนเราอยากได้อะไร เราก็ต้องเข้าไปหาตรงนั้น ถ้าเกิดว่าเราคุยแล้วมันไม่ใช่เราก็ เคลียร์ออกค่ะเคลียร์ออกค่ะ คนเราอ่ะมันต้องเจอคนดีสักวันหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นเนื้อคู่มันก็จะโผล่มาค่ะ ถึงยังไงเราก็ต้องเดินชนกันนะคะ สมัยก่อนเมย์ไม่รู้นะว่ามันมีบริษัทจัดหาคู่ด้วย โอ้ยปึกนะเมย์นี่ปึกไปเลี้ยงน้องอยู่ที่กรุงเทพอะตั้งนานไปเป็นแม่บ้านเลี้ยงน้องนะคะ น้องก็รักมาก เพราะว่าเมย์ชอบเด็กไงคะ ก็ไม่รู้นะว่าตัวเองคือแบบว่าเฮ้ยมันมีบริษัทจัดหาคู่เราไม่รู้เพราะว่าเพิ่งมารู้ตอนมาอยู่ที่อังกฤษว่ามีเพื่อนหลายคนเขามาจากบริษัทจัดหาคู่ค่ะเมย์นี่ปึกจริงๆ แต่เมย์ของเมย์เมย์เอาเมย์เริ่มจากเมย์ก่อนเนาะเมย์ฝึกภาษาแล้วก็สาวเมย์ค่ะ แล้วก็อีกอย่างนะ ถ้าเรามีชื่อที่เรียกยากนะ ให้เปลี่ยนชื่อถ้าเราจะมาสายฝอนะ เพราะว่าบางทีชื่อนี่มันก็เป็นอุปสรรคนะ อย่างเมย์นะเมื่อก่อนเมย์ชื่อบานเย็นนะคะ แม่ชื่อตั้งให้บานเย็นสงสัยชอบหมอลำเนาะบานเย็นเราบอกโอ้ตายแล้วถ้าฝรั่งเรียกฉันบานเย็นนี่มันคงยากอะ่ะ เราก็เลยบอกเราก็คิดว่าเราจะเอาชื่ออะไรดีวะแต่เราก็ชอบว่าเออเมนี่แหละน่ารักดีเมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตั้งชื่อเองค่ะ แต่เมย์ก็ชอบเมย์นะ แล้วว่าเป็นคนเราถ้าเราจะมาสายฝอเราก็ต้องตั้งชื่อให้มันเหมาะกับ ที่เขาจะเรียกเราอย่างบางคนชื่อหมวยนี่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาจะเรียกหมอยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าถ้าใครชื่อหมวยนี่นะให้รีบเปลี่ยนทันทีเลย เพราะว่าเขาเรียกแบบตลกอ่ะ แล้วทีนี้เราก็ต้องเอาชื่อที่เรียกง่ายที่มัน ฝรั่งได้ยินแล้วจำง่ายค่ะ เมย์ก็ตั้งให้ตัวเองนะคะ ชื่อเมย์แล้วก็เมย์ก็ไปที่เกาะสมุยแล้วก็เจอคุณพอแล้วก็เรียนรู้ วัฒนธรรมของฝรั่งถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้ มันจะเป็นใบปูทางที่ดี แต่สมัยนี้น้องๆไม่ต้องมาเลยค่ะ ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ น้องๆสามารถกรอกได้เลยนะคะ ว่าชอบประมาณนี้ประมาณนี้อยากได้อายุเท่าไหร่เลือกได้เลยค่ะ มันจะเข้ามาสัก100 200ก็คนไหนไม่ถูกเราก็เขี่ยออกเขี่ยออกคุยไปสักปี2ปี อย่าคิดว่าการเข้าไปอินเทอร์เน็ตมันน่ากลัวไม่น่ากลัวค่ะ เข้าไปในที่ที่มัน แต่ว่าเวลาถ้านัดเจอกันถ้าเขาไปเมืองไทยเราก็ไปในที่ที่มันแบบว่ามีคนเยอะไปดูเขาก่อน ถ้าดูแล้วอุ้ยมันไม่ใช่เราก็ถอยนะคะ อย่าเอาตัวเองเข้าไป เพราะว่าเขาเป็นฝรั่งอันนี้พี่ขอเตือนค่ะ แล้วก็อีกอย่างฝรั่งเขาไม่ได้รวยทุกคนนะ ทุกคนบางคนจนกว่าคนไทยอีก เพราะฉะนั้นเพราะว่าเงินเขามากกว่าคนไทยไงคะ อย่างสมมติปอนด์หนึ่งอย่างนี้มันก็40 บาท ถ้าเขามี 1,000 ปอนด์มันก็40,000แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าคือเงินเขาจะไอ้นี่กว่า แล้วก็การดูแลการทำงานเขาก็จะได้เงิน ถ้าใครมาอยู่เมืองนอกก็จะสามารถทำงานเก็บเงินได้เร็วกว่าที่เราทำอยู่เมืองไทยค่ะ เพราะฉะนั้นหรือบางทีที่เมืองไทยก็เก็บได้เร็วกว่าเรามันแล้วแต่สายงานนะคะ อันนี้เราไม่วัดกันเนาะไม่ว่าจะเป็นแฟนคนไทยหรือแฟนฝรั่งถ้าเขาดีกับเรา บางคนแฟนคนไทยดีกว่าฝรั่งก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นให้ถามใจตัวเอง ให้พึ่งตัวเองให้เยอะที่สุด ทุกวันนี้มันมีออนไลน์ให้เข้าไปเลยค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าใครที่แบบว่าอุ้ยโดนผัวต่อยผัวตีผัว ทำอะไรไว้แล้วก็อยากคิดที่อยากจะอู้ไปหาฝรั่งเนาะให้ศึกษาแล้วก็ไปค่ะ เพราะว่าถ้าคุณเอาตัวของคุณไปในอยู่ที่ฝรั่งอยู่วันหนึ่งคุณก็ต้องเจอใช่ไหมคะ ถ้าคุณ เมย์จะบอกเลยนะ ใครอยากทำงานโรงแรมก็ไปทำงานโรงแรมค่ะ ไปทำความสะอาดก็ได้ หรือว่าไปทำงาน ที่ร้านอาหารเหมือนร้านอาหารที่เขาขายกับข้าวให้ฝรั่ง หรือว่าไปเรียนนวดแผนโบราณ หรือไปเรียนสปาอะไรที่เราได้สัมผัสกับฝรั่งถ้าเราชอบฝรั่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างฝรั่งเขาก็เป็นคนเหมือนเรามีจิตใจเหมือนเรา อย่าเพียงแค่เอาเขามาเป็นสะพาน แล้วก็พอมาถึงเมืองนอกแล้วถีบหัวส่งไปหาคนรวย อันนี้ก็ไม่น่ารักนะคะ ถ้าเราตัดสินใจถ้าเขาดีกับเราเราก็ควรจะตอบแทนเขาค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เขาเอาเรามามันก็ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ เผื่อเราจะมาเมืองนอกได้ ฝรั่งเขาก็เสียตังค์เยอะนะ ถ้าไม่รวยจริงเขาก็เอาเมียมาไม่ได้นะคะ ตอนนี้เพราะว่ากฎหมายมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็ดีนะคะ ถ้าใครทำงานเงินไม่ถึงก็ไม่สามารถที่จะเอาเมียมาได้ก็ดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราจะได้มาแล้วไม่ลำบาก ถึงไม่รวยแต่พออยู่พอกินนี่คือสิ่งที่ จะเป็นคนไทยหรือผัวฝรั่งเราก็ต้องทำมาหากินช่วยกันเหมือนเดิมค่ะ แต่เมย์อยากเกาะแล้วคลิปหน้านะ เมย์จะมาเล่าว่า ถ้าคุณจะมา ย้ายมาต่างประเทศกับแฟนคุณควรจะเตรียมตัวยังไงให้ตัวเองมาแล้วมีงานทำมีความ แบบต้องเตรียมตัวแบบไหน อันนี้เมย์จะเอามาในมุมของเมย์นะ ใครฟังแล้วชอบก็ทำตามก็ไม่ว่า แต่ถ้าใครฟังแล้วรำคาญยายนี่ไม่ฟัง อันนี้ก็เรื่องของคุณนะคะ แต่เมย์มาพูดในมุมของเมย์นะว่าฝรั่งเขาก็เป็นคนนะคะ ถึงเขา จะมาบอกว่าติดต่อฝรั่งรวยๆให้นี่มันยากมากค่ะ ไอ้คำว่าหาฝรั่งรวยๆให้แน่เมย์ก็ยังหาบ่ได้นะคะฝรั่งรวยๆน่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนพึ่งตัวเองให้ได้เยอะที่สุด สิ่งหนึ่งถ้าคุณอยากได้ฝรั่งคุณต้องรู้ภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้ก็มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ขอไปตัดผมก่อน สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ